โอเค สบายดีเนาะ สำหรับในคลิปนี้ก็คือจะมาสอนวิธีการ อ่า ตกแต่งตัวหนังสือให้ได้ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่ง อ่ะ หรือว่าง่ายๆว่าเป็น Pop up เนาะ หนังสือ Pop up สำหรับ อ่า ชาว Youtuber อ่า นะ โอเค ก็คือข้อยจะแนะนำอันนี้จะเป็นทิศทางซื่อๆดอก แต่จะบ่ได้ละเอียดนะว่าเราจะ อ่า เฮ็ดพวกหนังสือ Pop up ตุกติ๊กอิหยังก็ว่ากันไปนะ สำหรับ อ่า คนที่มักถ่าย vlog บ่หรือคลิปที่ลง YouTube หลายๆ อ่า Youtuber เนี่ยเราจะเห็นประมาณนี้ แต่ว่ามันค่อนข้างจะ อ่า ยากสมควรนะสำหรับคนที่เริ่มต้นนะ โอเค คืออันนี้สำหรับข้อยเนาะก็คือจะมาดีไซน์หรือจะมาเฮ็ดอยู่ใน Photoshop ซะก่อนเนาะ จะประมาณนี้อ่ะ คือเราจะเขียนใน Photoshop หรือว่าตกแต่งตัวหนังสือใน Photoshop อ่า แล้วแต่คนถนัดเนาะ หรือเราสามารถได้จะเขียนตัวหนังสืออยู่ใน Premiere โดยตรงก็ได้เนาะ ใส่ขอบใส่ Shadow หรือ อ่า ตามที่เรา อ่า ต้องการก็ได้ แต่ตัวนี้ข้อยจะแนะนำวิธีการที่จะเอา Photoshop มา ควบคู่กับ Premiere โดยที่บ่ได้ไปแตะต้อง อ่า After Effects แต่อย่างใดนะ เราก็เขียนหนังสือทั่วๆไปเนาะ นี่ก็เขียนนะ ก็เขียนหนังสือ อ่า ทั่วๆไปแล้วก็ใส่ขอบอยู่นี่เนาะ อ่า ใส่ขอบหนังสือนี่ ใส่ขอบหนังสือแล้วก็อันนี้จะเป็น Pen Tool ซื่อๆเนาะ อ่า ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Pen Tool ซื่อๆ อ่า เดี๋ยว Pen Tool ซื่อๆก็คือข้อยขีด ลากมาประมาณนี้ อ่า หลังจากนั้นนี่เฮานี่ทำการติ๊ก background ออกเนาะ ในกรณีนี้ติ๊ก background ออก เฮาจะเซฟเป็นไฟล์ อ่า Photoshop ก็ได้เนาะ หรือจะเซฟเป็น พี เอ็น จี ก็ได้คือกัน แต่ข้อยขอเซฟเป็น Photoshop เพื่อที่จะแก้ไขมันง่ายเนาะ หลังจากที่เราเซฟแล้วก็คือไฟล์ Photoshop ที่เรามีก็จะประมาณนี้ นี่เนาะ นี่ ไฟล์ Project Photoshop เนาะ หลังจากนั้นสมมุติว่าคลิปเรานี่ หลังจากที่เราตัดต่อเราอยากตกแต่ง อ่า บ่อนใดนะ ตัวอย่างบ่อนใดที่แบบเราอยากเอาหนังสือประกอบจังซี้นะ เราก็สามารถได้จะ อ่า เอาไปวางนะ ตัวอย่างโอเคปึ๊บ สมมุติประมาณนี้นะ โอเค วางนี้นี่ อ่า ข้อยต้องการ อ่า หนังสือ เฮาก็จะ import อ่า Photoshop ตัวเมื่อกี้นี่แหละนะเฮา import สามารถได้จะคลิกขวาอยู่นี่ import หรือสามารถได้จะเลือกแบบนี้นะแบบนี้ปึ๊บแต่มันก็มีข้อเสียเนาะสมมุติว่าเวลาที่เราอยากจะตกแต่งในลายบอลเราก็จะต้องไปเชฟเชฟไปเรื่อยๆนะโอเค วางนี่เนาะหลังจากวางปุ๊บ สมมติว่าถ้าเราอยากจะแยก layer เนาะสมมติว่าอันนี้เราอยากจะแยกก็เราก็สามารถที่จะกดตัวที่สามเพื่อที่จะแยกสมมติว่าอ่า shape ก็อยู่ใน shape หรืออ่าถ้ามันมีหลายนะเราก็สามารถจะแยกได้แต่ละตัวโดยเฉพาะแม่นคนที่เฮ็ด motion นะมันจะต้องได้แยกแต่ตัวนี้ข้อยจะเมิกเลย คือข้อยจะเอาเป็นฟูดตัวเดียวนี่คือเป็นตัวนี้อ่าโอเค ไปนำกันบ่อย่างประมาณนี้เนาะอ่าหลังจากที่เรา import เข้ามานะเราก็สามารถได้จะไปวางนะไปวางอ่าตัวนี้เนาะอ่า Project Photoshop เราไปวางปุ๊บอ่าแบบนี้เห็นบ่มันก็จะได้แบบนี้นี่ตำแหน่งอิหยังต่างๆนะนี่สมมุติว่าโอเคเราจะให้มันขึ้นบ่อ่าบ่อนใดปึ๊บตอนนี้ยังบ่ทันได้มีหยังเกิดขึ้นข้อยก็จะขออ่าคลิกคลิกอ่าตัวนี้เนาะหนังสือตัวนี้แล้วก็วางตำแหน่งโดยการที่เรานี่ไป Effect Control เนาะหลังจากนั้นเบิ่ง Position โอเคเอาประมาณนี้นี่ประมาณนี้เนาะโอเค แล้วแต่เราสิวางเนาะสมมุติว่าข้อยสิวางให้มันป๊อปกระโดดขึ้นจากปากนี่ก็ได้นะเราต้องไปเช็คเบิ่งคลิกปุ๊บแล้วก็ไปเช็คเบิ่งอ่า anchor point เนาะนี่ๆ anchor point ตัวนี้ถ้าถ้าเราวางอยู่บ่อนนี้นี่มันสิขึ้นจากจากนี้เนาะแต่อยากให้มันเริ่มต้นจากพีโอเคเราก็จะวางประมาณนี้นะโอเค วางแล้วเนาะตอนนี้ในเวลาที่มันขึ้นมันก็สิขึ้นจากนี้ pop up มาจากนี้เนาะอ่าหลังจากนั้นเนาะสมมุติว่าง่ายๆเนาะอ่าหลังจากนั้นนี่เรามากำหนดอ่าพวกนี้แหละเนาะ motion ก็คือจะเป็น position scale และก็ตัวของ rotation และก็ anchor point เราปรับแล้วเนาะเราจะมาปรับอ่าข้อยจะใช้สองอย่างเนาะอ่าก็คือจะใช้ตัว position และก็ scale นี่โอเค เริ่มต้นนะคือเรานี่อาจจะ ใส่สเกลซะก่อนนะคลิกเนาะเราต้องคลิกสเกลโอเคอ่ะคลิกประมาณนี้นะอ่านี่นี่ต้องได้ซูมเข้ามาโอเคเริ่มต้นจากพี่แหละนี่อ่าตอนนี้หลังจากที่เรา mark แบบนี้แล้วเนาะอ่าสเกลคอยจะเริ่มจากศูนย์นี่อ่าเริ่มจากศูนย์นะเริ่มจากศูนย์แล้วก็อ่าตอนนี้นี่จะใส่เฉพาะแต่สเกลเท่านั้นเนาะและเราก็เลื่อนลงมาอ่าบ่แม่นเลื่อนดอกยับไปหน้าเนาะหรือเราสามารถจะคลิกตรงนี้ได้หนึ่ง สอง สาม สี่นะประมาณนี้แล้วก็ให้มันอยู่ประมาณอ่าสี่นี่ปกติมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะเอาประมาณหนึ่งร้อยสิบซะอยู่นี่อ่าหนึ่งร้อยสิบมันจะใหญ่หน่อยนึงเห็นบ่หนึ่งร้อยสิบปุ๊บเฮาก็ต่อมานับหนึ่งเฮากดในคีย์บอร์ดลูกซองก็ได้สองเอาสามซะสามปุ๊บค่อยก็จะกลับไปที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีก็คือความหมายว่าปุ๊บมันก็เด้งขึ้นมาน่าจะเนี่ยประมาณนี้เริ่มจากจุดนี้นะอ่าปุ๊บร้อยเศร้าและมันหยุดที่ร้อยนี่เห็นบ่มันก็จะได้ประมาณนี้อ่าร้อยปุ๊บนี่ต่อมามาหอดจุดนี้ตัวอย่างเนาะมาหอดจุดนี้เราจะเอาความยาวสำหรับปุ๊บอ่าปึ๊บประมาณนี้เนาะและกับ mark อีกเนาะเราจะต้อง mark อีก mark ปึ๊บปึ๊บนี่นะ mark แบบนี้หลังจากนั้นเราก็นับมาอีกนะนับมาอีกอ่าหนึ่งเอ้ยอ่าหนึ่งแล้วเนาะสองสามสามและก็อ่าตำแหน่งเนาะค่อยจะมากำหนดตำแหน่งให้มันอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนาะตัวนี้ให้อยู่ประมาณโอเคเอาประมาณเอาประมาณอ่าประมาณนี้ซะแล้วก็ตัวนี้ก็จะขึ้นมาประมาณหนึ่งร้อยสิบนะประมาณนี้หลังจากนั้นก็นับมาอีกหนึ่ง สอง สามค่อยจึงจะเอานี่ลงไปบนเก้าศูนย์นี่นะก็คือมันจะได้ประมาณปึ๊บนี่นะเฮ้ยอันนี้คือบอท่านในเบาว่าเออให้มัน smooth หรือให้มันอ่าดูดีขึ้นแต่อันนี้จะเป็นพื้นฐานว่าเออเราจะ pop up เหมือนกับอ่ามือโปรนะปึ๊บนี่ปึ๊บนี่เราก็เอาเสียงมาประกอบปึ๊บอ่ะลองเบิ่งเนาะว่ามันสิได้บ่
ก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่า บางอันก็ยังใช้ได้อยู่ เพราะว่า
นี่เห็นปะ อันนี้คือขึ้นจากนี่ ตัวที่สองสมมติว่าอยากจะกำหนดอีกซ้ายขวาหน้าหลังก็ว่าไปเนาะค่อยขอ copy เอาตัวนี้ copy อ่ะ copy บัดนี้นี่
โดย
อ่าเดี๋ยวขอลบ mark พวกนี้ออกซะก่อนนะโอเคนี่
ทั่วไป
อ่า ตัวใหม่เนาะสมมติว่าเราเขียนขึ้นมาก็ปกติมันก็บ่ได้มีหยังนี่
เป็นการออกแบบบ่ว่าจะเป็นการออกแบบ
อ่าสมมติว่า ตัวนี้ข้อยอยากจะให้มันอ่าจาก เดี๋ยวติ๊กอันนี้ออกซะก่อนเนาะ แล้วตำแหน่งโอเคให้อยู่พีนะโอเคหลังจากนั้นเราก็จึง mark อ่า mark เฉพาะ position ก็ได้เนาะ นับหนึ่ง สอง สาม มานี้ ข้อยอยากให้มันก่ายหน่อยนึงเนาะก่ายประมาณนี้ และก็จะใช้กายปุ๊บแล้วก็ใหญ่หน่อยนึงเนาะตัวอย่างนะ ใหญ่หนึ่ง สอง สาม อันนี้นี่เฉพาะคนที่พอมีพื้นฐานจึงจะเข้าใจเนาะคลิกบาทหนึ่งนะ สเกลนี้จะให้ใหญ่ประมาณร้อยเศร้า อ่าประมาณนี้ก็คือ
บ่ว่าจะเป็นการออกแบบ
อ่าประมาณนี้เดี๋ยวมันยังซาอยู่ยับมาอีกเนาะ
บ่ว่าจะเป็นการ
ปึ๊บ ปึ๊บอ่าใหญ่หลังจากนั้นนับมาหนึ่ง สอง สาม พอดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ปุ๊บแล้วก็จึงจะ ดึงกลับ มันก็สิได้ประมาณ
ว่าจะเป็นการออกแบบ
โอ้ อ่า
บ่ว่าจะเป็นการออกแบบ
อ้าว ผิดบ่นี่หรืออะไรเนาะ
บ่ว่าจะเป็นการ
น่าจะผิดเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ต้องได้เช็คเบิ่งให้ดีซะก่อน
บ่ว่าจะเป็นการ
อ๋อเข้าใจละสมมติเนาะมาเริ่มจาก จุดนี้มาจุดนี้นะโอเค แล้วตัวนี้ก็จึงมาพี
บ่ว่าจะเป็นการ
ตัวนี้เดี๋ยวลบซะก่อน อ่ะ
บ่ว่าจะเป็นการออก
ปึ๊บ มาอยู่ ชุดนี้นะแล้วก็เท่ากับมาร์กปึ๊บปึ๊บ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ให้อยู่ร้อยอาจจะสับสนนะทำเบิ่ง <laughs> อ่าร้อยปุ๊บแล้วก็จึงดึงออกไป อ่า นี่นะ
บ่ว่าจะเป็นการออกแบบตัดต่อ
นี่
บ่ว่าจะเป็นการออกแบบตัดต่อ
อ่ะ เห็นบ่ อันนี้คือจะเป็นการกำหนด อ่า position ตำแหน่งโดยที่เราบ่ได้ใส่เอฟเฟกต์บ่ได้ใส่อิหยัง
บ่ว่าจะเป็นการออกแบบ
ปึ๊บนะ สมมุติว่าตอนนี้อยากเปลี่ยนหนังสือพวกนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้โดยการที่จะไปเปลี่ยนอยู่พี่ได้นะ ไปนำการสมมุติว่าค่อยเปลี่ยนสีอ่ะ เปลี่ยนสีแล้วเราก็ shape shape แบบนี้ แล้วใน Premiere มันก็จะมีการเปลี่ยนไปนำเห็นบ่อันนี้คือจะเป็นการให้เวียกระหว่าง Photoshop และ
บางอันก็ยังใช้ได้อยู่
Premiere
เพราะว่าโดยทั่วไปแล้วบ่ว่าจะเป็นการออกแบบตัดต่อ
แน่ แน่นะหรือก็สามารถที่จะเพิ่มเติม
เคยตัดต่อว่าจะเป็นเพลงหรือเป็นหนังสั้น
อ่าเห็นบ่ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะ
อ่าแต่ตอนนี้มี พี ซี ที่เคยตัดต่อว่าจะเป็นเพลงหรือเป็นหนัง
อ่ะ นะอันนี้คือจะเป็น วิธีการที่เราจะเฮ็ดหนังสือเพื่อให้คลิปของเรานั้นมันดูดีขึ้นน้อยนึงเนาะแล้วก็เบิ่งก็เป็นน่าสนใจขึ้นนะแต่ก็บ่ต้องใช้เวลาและสเปคคอมพิวเตอร์ค่อนข้างจะสูงนะหรือถ้าผู้ใดที่อยากจะ
ยังใช้ได้อยู่เพราะว่า
ได้ที่แบบมันงามกว่านี้หรืออยากให้มัน perfect ก็ต้องมี plug-in หรือ อาจจะไปเชื่อมกับ After Effects นะตัวอย่างอยากจะกระโดดไป After Effects จังซี่
ก็เลยเออคือว่าเออ
เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะตัวอย่างโอเคค่อยจะ ไป After Effects แต่อาจจะบ่ได้สอนถึงขั้นละเอียดดอกอยู่นี่เนาะเพราะว่าผู้ใดที่อยากเรียนรู้รายละเอียดก็จะต้องไปเรียนในคอร์สออนไลน์ <laughs> นะโอเคสมมติว่าใน After Effects นี่ เดี๋ยวค่อยจะขอ reset ซะก่อนเนาะ พวกนี้ อ่าสมมติใน After Effects เนี่ยมันจะมี plugin หรือว่า preset ที่บ่จำเป็นต้องกำหนดอิหยังเนาะก็คือมันสามารถที่จะ อ่า มีอ่าเช่นว่าอ่ะ ไปใช้พวกนี้ อ่าหรือ อ่ะ บ่คักปานใดเนาะ อ่ะเอา แล้วก็สามารถจะปรับค่าอิหยังต่างๆได้ อ่า อ่ะสมมติว่าอันนี้อ่ะเสื่อมกับ Photoshop เข้าใน Premiere นะอ่ะให้เบิ่งเด้อนะอ่าอันนี้จะเป็นส่วนหลายที่ค่อยเฮ็ดเวียกจะเป็นลักษณะนี้ Photoshop ดีไซน์ออกมาแล้วแต่นะหลังจากนั้นไปที่ Premiere นะยังบ่พอเอา Premiere นี่โยนเข้าไป After Effects
จุบันนี้นะก็เลยเออคือแบบเออใน
นี่ นี่มันก็จะดูดีขึ้นสมมติว่าเราใช้ Pop up ตัวอย่างเนาะอ่านี่ศูนย์หนึ่งสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะได้
นะก็เลยเออคือแบบเออใน
นี่ นะเห็นบ่หนึ่งสองสามนี่หนึ่งหนึ่งสองสามอ่ะ
นะก็เลยเออคือแบบเออใน
อ่ะเห็นบ่แต่ที่จริงใน Premiere ก็สามารถจะกำหนด position หรือกำหนดอ่าอ่าคล้ายๆแบบนี้ได้นะแต่ว่าถ้าอยากให้ดูดีก็สามารถจะ
ปัจจุบันนี้นะก็เลยเออคือแบบเออ
โยนเข้าไป After Effects เนาะคือเห็นบ่สามโปรแกรมนี่เฮ็ดเวียกนำกันนี่ <laughs> เห็นบ่อันนี้ก็คือจะเป็นทิศทางเล็กๆน้อยๆอ่าสำหรับคนที่มีพื้นฐานอยู่แล้วนะโอเคผู้ใดที่อยากเรียนรู้เพิ่มเติมเนาะอย่าลืมไปเรียนออนไลน์เนาะข้อยจะสอนหรือว่าจะมีวิดีโอสอนอย่างละเอียดอ่ากว่านี้แล้วก็สามารถจะทักถามแบบอ่า real time และแบบส่วนตัวได้นะก็จะ support ให้ทุกๆอย่างเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ